สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mao4K Diary ครับวันนี้เราจะมาอยู่ในช่วงเม่าคุงหุ้นเทคนิคนักปีนดอย รู้สึกไม่ได้เจอกันนานยิ่งนัก นะตอนนี้เราก็มาเจอกันแล้วในการวิเคราะห์หุ้นเทคนิคแบบสดๆนะครับผมนะกับผมในวันนี้ นั้นเราไปดูกันทีละตัวนะครับผมนะในวันนี้นะครับผมนะอย่างที่ ผมเขียนชื่อคลิปเอาไว้ นะเพราะนั้นเราก็ต้องมาเจอกันก่อนกับ ADVANC นะครับผม ADVANC ADVANC ตัวนี้นะไปดูกันก่อนว่าตอนนี้แนวโน้มเป็นอย่างไรครับ MACD ของ ADVANC นะครับตอนนี้อยู่ในแดนบวกนะ slope เนี่ยต้องบอกว่า slope เป็นศูนย์ในแดนบวก ก็คือไม่ขึ้นไม่ลง ตอนนี้ slope เป็นศูนย์ก็ทีท่าเหมือนกำลังจะทำฐานนะ ในรายเดือนนะครับผมนะเหมือนจะชะงักนิดนึงนะครับผมเหมือนจะชะงักนิดนึงในรายสัปดาห์เนี่ยลงครับผม นะแต่ยังอยู่ในแดนบวกอยู่กำลัง slope เหมือนกำลังจะเป็นศูนย์อยู่ในแดนบวกใน slope ขาลงนะเหมือนกำลังจะกลับตัวขึ้นนะครับผม นะในรายวัน slope เป็นศูนย์แต่อยู่ในแดนลบคราวนี้ครับจากที่ slope เป็นขาขึ้นมาเนี่ยอยู่ดี slope เป็นสูงอยู่ในแดนลบนะเหมือนราคาจะกลับลงไปนะครับผมซึ่งปั่นป่วนมากๆเลยนะครับผมในหุ้น ADVANC ตัวนี้ตอนนี้ ADVANC ครับผมต้องบอกเลยว่ามีแนว ต้านสูงสุดอยู่นะครับผมในหุ้น ADVANC นะคือ285 บาท ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย ADVANC เนี่ยถ้าบอกว่าตรงนี้เนี่ยจบ wave ที่1นะครับผมนะถ้าเราบอกว่า ADVANC จบ wave ที่1ที่แถวๆนี้ใช่ไหมครับผม นะ ADVANC จบ wave ที่1หรือเปล่า นะนี่น่าจะเป็น wave ที่5แล้วหรือเปล่า ADVANC ผมเคยดูเอาไว้ นะในหุ้น ADVANC นะหุ้น ADVANC ตอนนี้เนี่ย ถ้าตรงนี้เป็น wave ที่1 wave ที่2อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ก่อน wave ที่2อยู่ตรงนี้ก็ใช่นะ ตรงนี้เป็น wave ที่3 wave ที่3แต่ไม่มี wave ที่4 wave ที่4อยู่ตรงนี้ wave ที่4จะอยู่ที่ราคา121 บาท ซัดไว้ก่อน นะ wave ที่4จะอยู่ที่ราคา121 บาทยังไม่ถึง ในหุ้น ADVANC นะตอนนี้หุ้น ADVANC ครับผม นะ ADVANC อย่างที่ MACD บอกเอาไว้นะครับผมนะอยู่ในแดนบวก slope ยังอยู่ในแดนบวกแดนลบนั่นหมายความว่า หุ้น ADVANC ตอนนี้ นะมันกำลัง sideway นะผมนะมันกำลัง sideway อยู่ นะครับ นะกำลัง sideway อยู่ นะผมเคยบอกว่าหุ้น ADVANC จะถึง232ถูกไหม ซึ่งมันถึงแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นที่ผมทายเนี่ยผมทายที่แนวต้านตัวนี้ที่233 232ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากรายเดือน นะเหมือนกำลังทำท่า ทำฐานนะครับผมนะรายสัปดาห์เป็น slope ขาลงที่ยังเป็น slope ขาลงอยู่นะครับผมยังไม่เป็นศูนย์ซะทีเดียวนะมีสิทธิ์ที่จะลงต่อได้นะครับ ในรายวัน นะอยู่ในแดนลบครับผมนะ slope ที่จะเป็นขาขึ้นอยู่ดีก็จะทำท่าโน้มลง นะนั่นหมายความว่าอะไรครับผมนั่นหมายความว่า ADVANC ตอนนี้เนี่ย ราคาหุ้นมีความเป็นไปได้ที่จะลงนะครับผมนะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ ADVANC นะเราก็เลยต้องคิดว่ามันจะลงครับผมนะเพราะฉะนั้นมันจะลงไปถึงไหนล่ะ นะคำถามเนี่ยมันก็จะต้องลงไปถึงแนวรับณปัจจุบันของมันนะครับผมนะก็คือประมาณ 165.5 นะตามการคาดการณ์ นะ ADVANC เนี่ยคาดการณ์ว่าจะ sideway อยู่ตรงเนี้ย อีกสักพักนะครับผมนะมีความเป็นไปได้ที่ หุ้นจะถึงเพดาน132 232นะแล้วก็ sideway กลับลงมาครับ นะเข้า รายถ้ารายเดือนเริ่มตัดลงเมื่อไหร่ก็ใช่ครับ มันจะ sideway ตัดลงมาจนถึง 165.5 นะ ผมก็ต้องทายว่ามันน่าจะ เป็น trend down นะครับผมนะที่จะลงมา 165.5 ประมาณ 165 แล้วกัน จุด5ไม่ต้องหรอกครับผม ประมาณ 165 บาทนะ ก็น่าจะลงมาประมาณ 20% ในหุ้น ADVANC นะ น่าจะประมาณนั้นนะครับผมนะน่าจะประมาณนั้น ในหุ้น ADVANC เนี่ย ครับนะไปดูหุ้นตัวต่อไปครับผมนะหุ้นตัวต่อไปของเราคือ CPF นะครับ CPF ในหุ้น CPF ครับนะแนวโน้มตอนนี้ MACD เนี่ยกำลังจะตัดขึ้นแล้วในแดนลบนะครับผมนะทำฐานนั่นเอง นะในรายสัปดาห์ตอนนี้นะเป็น slope ขาขึ้นในแดนลบแต่มัน sideway ในแดนลบมาสักพักแล้วนะ มัน sideway ในแดนลบมาสักพักแล้วสักครู่นะครับผม มีข่าวดี มีข่าวดีแจ้งมาบอก ญาติพี่น้องติดโควิดกันแล้วนะระวังตัวกันหน่อยนะครับผมช่วงนี้ ตอนนี้ติดกันเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วนะ ไปไหนก็เจอแต่คนติดโควิดนะครับ นะเอาละครับผมมาต่อกันครับผมนะตอนนี้ CPF นะครับผมนะแนวโน้ม MACD ตอนนี้คือ sideway ในแดนลบนะครับผมเพราะนั้นราคาก็จะลงไปเรื่อยในรายสัปดาห์ถูกไหม ในรายเดือนเนี่ยก็คือเหมือนจะทำฐาน นะอยู่ในแดนลบกำลังจะขึ้นนะเหมือนกำลังจะขึ้น นะในหุ้น CPF นะครับผมนะ CPF เนี่ยผมเคยดูเอาไว้ว่ามันจะขึ้นถูกไหม มันจะขึ้น นะแต่ตอนนี้มันอะไรมันไม่แน่ไม่นอนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงหุ้นที่มันกลับตัวอยู่นะแล้วมันก็ลงมาทำฐานสักพักหนึ่งแล้วแล้วมันก็ ขึ้นมาแล้วในหลายตัว นะในรายวันเนี่ยเป็นแดนบวกครับนะเพราะนั้นในรายวันก็จะเป็นขึ้นนะครับผมนะในรายวันก็จะขึ้นนะเอาละคำถามคือ CPF เนี่ยแนวโน้มราคามันจะเป็นอย่างไรครับผม CPF นะแนวโน้มราคาก็ต้องบอกเลยว่า นะ sideway นะครับผมนะ sideway ตอนนี้ sideway ในแดนลบด้วยเพราะนั้นตอนนี้ แนวต้านของ CPF ก็คือราคาประมาณ 32.5 บาท นะแนวรับของ CPF ครับ นะอยู่ที่ราคาประมาณสัก 22.9 บาท คำถามนะจะเกิดอะไรขึ้นกับ CPF ตอนนี้นะครับผมนะมันถึง 22.9 บาทแล้วครับ ก็คือลงไปแตะเรียบร้อย นะครับผมลงไปแตะเรียบร้อย นะ ในรายสัปดาห์ตอนนี้ นะก็ sideway แดนลบมาสักพักหนึ่งแล้ว นะครับผมมาสักพักหนึ่งแล้ว ในรายวันเป็นบวกแล้วเยอะด้วยนะในรายวันเป็นบวกเยอะด้วย เพราะนั้นในรายสัปดาห์เนี่ยมีสิทธิ์สูงนะให้เราสังเกตครับ ว่า CPF เนี่ยมันจะวิ่งก่อน นะ CPF เนี่ยมันจะวิ่งก่อนนะไปถึง 27 บาทแน่นอน ไปถึง 27 บาทแน่นอนนะ 100% คือถึง 27 บาทนะครับผม 100% คือถึง 27 บาท เสร็จปุ๊บตรงนั้นเนี่ยนะคาดการณ์ว่ามันจะ sideway ตรงนั้นนิดหนึ่ง นะเพื่อดูว่ามันจะสามารถทำ ทะลุเข้าสู่แดนบวกในรายสัปดาห์ได้หรือเปล่านะครับผม นะแล้วตอนนั้นเนี่ยในรายเดือนก็จะขึ้นนะไป 32.5 นะครับผมไป 32.5 ไป sideway กันต่อไป sideway กันต่อ นะซึ่งมันก็ ไม่ได้ผิดจากการคาดการณ์อะไรเท่าไหร่นะครับผมเพราะนั้น CPF เนี่ยก็เป้าก็อยู่ที่ 32.5 นะครับผมก็จะให้เป้าต่ำลงมาเป็นหุ้นขาขึ้น นะที่คาดการณ์ว่า sideway อยู่ที่ประมาณสัก 32.5 นะครับผม นะก็จะขึ้นไปอีกประมาณ 25% ขึ้นถือว่าขึ้นเยอะนะ ถือว่าขึ้นเยอะนะแต่วันใช้เวลานานแค่นั้นเองนะครับผม นะซึ่งไอ้ขึ้นไป 32.5 เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า 6 เดือนมันจะขึ้นถึง 32.5 นะครับนะ6 เดือนไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นถึง 32.5 นะในหุ้น CPF นะมันจะค่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆนะมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะ ในหุ้น CPF นะครับ 32.5 ตัวนี้ ไปดูหุ้นตัวต่อไปครับ หุ้นตัวต่อไปที่เราจะดูกันก็คือ KBANK นะครับผมนะ หุ้น KBANK นะเราจะดูหุ้น KBANK นะครับผมนะ KBANK เนี่ยผมเคยดูว่าเป็นหุ้นขาขึ้นถูกไหมครับผมนะแต่ตอนนี้ มาดูกันครับผมแนวโน้มตอนนี้เนี่ยเป็น slope ครับนะขาขึ้นในแดนบวกเพิ่งเข้าสู่แดนบวก แต่ทำท่านะครับผมนะพอเข้าสู่แดนบวกทำท่า slope หายใน MACD ครับ slope หายแบบนี้แปลว่าทำฐานนะครับผมนะมันอาจจะทำฐานได้นะครับ แล้วรายสัปดาห์เนี่ยดันเป็น slope ขาลงในแดนบวกด้วยนะครับผม slope ขาลงในแดนบวกนะอันนี้มันลงมาทำฐานแน่ๆแต่คำถามคือ มันลงมาทำฐานเนี่ยมันจะเข้า slope แดนเข้าแดนลบในรายสัปดาห์หรือเปล่า นะ ในรายวัน นะเป็น slope ขาขึ้นแล้วแต่อยู่ในแดนลบ นะหมายความว่าทำฐานเรียบร้อยแล้ว นะ KBANK ทำฐานเรียบร้อยแล้วนะคำถาม KBANK ครับผม KBANK นะอย่างที่ผมเคยบอกไปว่า KBANK เนี่ยเป็นอยู่ใน wave ที่2นะครับผมอยู่ใน wave ที่2นะ wave ที่2อยู่ที่ประมาณสัก101 บาท นะถ้าใครเคยฟังผมมาก่อน นะจะรู้ว่า KBANK เนี่ยอยู่ประมาณ101 บาทนะครับผม101 บาท คำถามคือหุ้นตัวนี้เนี่ย เป็นขึ้นหรือลงนะครับผมเป็นขึ้นหรือลง นะอันนี้ครับทำท่าทำทางเหมือนจะลง ถูกไหมแต่มันก็ KBANK ตรงนี้มันก็จะมีเขาเรียกว่าแนวโน้มนะครับผมนะตี parallel channel เข้าไปเนี่ยมันก็จะเจอแนวโน้ม นะครับผม ก็เจอแนวโน้ม นะ นี่คือแนวโน้มการวิ่ง ของราคา KBANK นะครับผมก็จะวิ่งขึ้นไปประมาณตามนี้ นะถ้าดูจากแนวโน้มแล้วเนี่ย นะครับผมเพราะว่ารายวันตอนนี้ทำฐานเรียบร้อยแล้วนะนั่นหมายความว่ามันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมนะจุดแรกที่จะขึ้นมาถึงคือ160เนี่ยขึ้นมาถึงแน่ๆนะ ขึ้นมาถึง160อ่ะแน่ๆนะครับผมนะถ้ามันขึ้นสู่160ได้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นสู่175ได้เช่นเดียวกันนะครับผมขึ้นสู่175ได้เช่นเดียวกัน นะเพราะนั้นเนี่ยหุ้น KBANK ตรงนี้นะครับผมนะมันก็จะขึ้นเข้าสู่ อย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไปก็คือตรงนี้เป็น wave ที่ อะไรวะ wave ที่เดี๋ยวนะ ตรงนี้ผมเคยว่ามันเป็น wave ที่5นะครับ ใช่ครับตรงนี้เป็น wave ที่1มองไม่ออก เดี๋ยวผมตีให้ ตรงนี้เป็น wave 1นะครับผม นี้ wave 2นี้ wave 3 wave 3 4นะครับ5นะหลายๆคนคงจะมองไม่ออก แต่การที่มองออกก็ไม่ได้หมายความว่าจะเก่งเสมอไปอาจจะมองผิดก็ได้ เราต้องลองไปเรื่อยๆครับผมนะถ้าใครอยากดูเป็นก็ต้องลองไปเรื่อยๆนะ แล้วเราก็จะดูเป็นในที่สุด wave 3 wave 3ตรงเพราะนั้นตรงนี้เป็น wave 4นะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่เนี่ย wave 4 wave 4อยู่ที่120ครับ wave 4อยู่ที่120นะเพราะนั้นตรง146นี่คือเลยมาแล้ว เลยมาแล้วแล้วก็แนวโน้มคือจะไปต่อนะครับผมไปต่อใน wave ที่5 wave ที่5เนี่ยก็คงไม่ต้องบอกอะไรกันนะครับผมนะ wave ที่5ก็คงไม่ต้องบอกอะไรกันว่าถ้ามันไป wave ที่5ได้จริงเนี่ย wave ที่5เนี่ยมันจะไปอยู่ที่ราคาประมาณสัก350ถูกไหมครับผม แต่ นะผมก็คง350เนี่ยก็ดูไกลนิดนึงนะครับผมนะดูไกลนิดนึงเพราะนั้น นะผมจะให้ราคาที่ต่ำๆเอาไว้ให้ดูก่อนนะครับผมนะราคาต่ำๆเอาไว้ให้ดูก่อนเพราะนั้นเราก็จะไปอยู่ที่ราคาที่แนวต้านของตัวหุ้น KBANK นะครับผมหุ้น KBANK เพราะนั้นแนวต้านของมันคืออะไรครับ นะการที่มันลงมาเวฟที่4 wave ที่4เพราะนั้นมันก็ต้องขึ้นเป็นขั้นบันได ถูกไหมครับผมนะเพราะนั้นจุดที่เราเล็งคือเท่าไหร่ครับ จุดที่เราเล็งคือ141 บาทนะครับผมนะแล้วก็ย่อตัวใช่ไหมตรงนี้ขึ้นครับไปที่เท่าไหร่ครับ181 บาท นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่มันจะขึ้นไปก็คือประมาณ181 บาทนะครับผมนะจุดนี้จะเป็นจุดที่ หุ้นเนี่ยจะขึ้นมาก่อนแล้วก็จะทำฐานอยู่แถวๆนี้เพราะนั้น เนื่องจากหุ้นตัวนี้มันขึ้นไม่ได้เร็วมากนักนะครับผมเพราะฉะนั้นหุ้น KBANK จริงเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะขึ้นไปถึง181 บาทนะครับผม181 บาทเป็นจุดแรกนะก่อนที่มันจะไปทำแนวต้านกันอยู่ที่230มันก็ต้องถึง181 บาทกันก่อนนะ แล้วมันก็ไปถึงแนวต้านที่230นะครับผมนะก่อนที่มันจะไปแนวต้าน ที่สุดท้ายนะก็คือประมาณสัก200เท่าไหร่เนี่ย247นะประมาณ246 247นะครับ นะตรงนั้นแหละ นะแต่180ก่อนให้แบบใกล้ๆนิดนึงนะครับผม181 บาท ในหุ้น KBANK ถือว่าเป็นหุ้น Trend Up แล้วกันนะเนื่องจากมันไม่ได้เร็วอะไรมากนักนะครับผมนะ ให้ที่181 บาทนะครับผมนะก็จะขึ้นประมาณสัก 23% 23% นะครับผม 23% นี่ก็อาจจะเร็วๆนี้นะสักประมาณ ครึ่งปี ปลายปีก็น่าจะถึงหรือเปล่า ใน81 181นะครับ ในหุ้น KBANK อะนะ ในหุ้น KBANK นะหุ้นตัวต่อไปครับหุ้นตัวต่อไปคือ PTT นะในหุ้น PTT ตัวนี้ นะครับนะเราต้องไปดูแนวโน้มกันสักนิดนึงนะว่าแนวโน้มเนี่ยมันเป็นอยู่ในแดนลบ นะเป็น slope ขาขึ้นนิดหน่อยก็จริงแต่ยังอยู่แดนลบอยู่นั่นหมายความว่าราคามันมีสิทธิ์ลงมากกว่าขึ้นนะครับผมนะส่วน นะในรายสัปดาห์นี่คือ sideway นะอยู่แดนลบแดนบวกนะนั่นหมายความว่าราคามันก็ ยังคง sideway โดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงค่ามากนัก นะในรายวันนะครับผมในรายวันเนี่ยกำลังเป็น slope ขาขึ้นในแดนลบก็แปลว่าทำฐาน นะทำฐานนะไม่ได้แปลว่ามันจะขึ้นนะครับไม่ได้แปลว่ามันจะขึ้นนะ เพราะนั้นหุ้นตัวนี้เป็นอะไรอยู่นะครับผมใน PTT หุ้นตัวนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่า หุ้นมัน sideway อย่างมาก เพราะนั้น ราคามันก็จะไม่ต่างจากเดิมมากนักนะผมเคยบอกว่าราคา PTT เนี่ยคืออยู่ wave 5ถูกไหมครับ นะราคา PTT คืออยู่ wave 5นะถ้าเราตี wave เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ wave 1 wave 2นะครับผมนะ wave 3นะ wave 4แล้วก็ไป wave 5นะครับนั่นคือหุ้น PTT เพราะนั้น ตอนนี้ wave 3 wave 4นะราคาเข้าซื้อเนี่ยมาอยู่ที่ประมาณสัก 30.75 นะ 30.75 ก็มาสัก 30 31 บาท ซึ่งมันผ่านมาแล้วนะครับผมนะกำลังจะไป wave 5กำลังจะไป wave 5นะซึ่งการจะไป wave 5ได้นี่ก็มีอุปสรรคเยอะเหลือเกินนะจะไป wave 5ที่ราคา 72.9 เนี่ย นะอุปสรรคมันก็ช่างมากมายยิ่งนัก นะไม่ได้ไปกันง่ายๆในหุ้น PTT นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหุ้น PTT ทำอะไรอยู่นะหุ้น PTT ก็คือ sideway อยู่ sideway อยู่นะครับนะเพราะฉะนั้น การที่หุ้น PTT เนี่ยดูแนวโน้มนะจากกราฟ MACD แล้ว นะมัน sideway แบบนี้ นะก็บอกได้เลยว่า หุ้น PTT ก็ยังคง sideway ต่อไป นะและการ sideway ของมันเนี่ย นะก็ไม่ได้แปลว่ามันจะขึ้นเยอะด้วยนะเพราะว่าการ sideway ของมันเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมันก็อยู่ที่แนวรับ นะที่ราคาประมาณสัก 37 บาทนะและแนวต้านเนี่ยของหุ้น PTT ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณสัก 40 บาท เพราะนั้นเนี่ยการ sideway ของหุ้น PTT นะก็จะวิ่งอยู่ระหว่าง 37 บาทถึง 40 บาท นะช่วงนี้นะแล้วเอานี้มันจะเป็นยังไงล่ะนะเนื่องจากรายสัปดาห์เนี่ยนะมันกำลังจะ slope ขาขึ้นนะกำลังจะตัดขึ้นแล้วนะนั่นหมายความว่า ราคาหุ้นเนี่ยที่ 37 บาทนะก็ยังอาจจะ sideway สักนิดนึงอยู่แถวๆนี้ก่อนที่จะขึ้นไป 40 บาทนะเพราะนั้น PTT เนี่ยก็จะกลายเป็นหุ้นขาขึ้น นะที่ราคา 40 บาท ที่ราคา 40 บาท ในหุ้น PTT ส่วนเวฟ5ที่ 72 บาทก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ คงยากนิดหนึ่ง นะกว่าจะถึงนะเพราะนั้นขึ้นไป 40 บาทก่อนนะประมาณ 6% 6% ก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ ตัวต่อไปที่เราจะดูกันคือ PTTEP หุ้น PTTEP นะเราเคยบอกว่าหุ้น PTTEP นี้นั้น นะ เป็นหุ้นขาขึ้นนะครับผมให้เราขายได้ที่152 บาท ซึ่งไอ้152 บาทเนี่ยมันก็เลยมาแล้วอ่ะนะแล้วรายเดือนตอนนี้เป็น slope ขาขึ้นนะอยู่ในแดนบวกซะด้วยนะเพราะนั้น PTTEP เนี่ยมันก็ต้องขึ้นต่อไป นะในรายสัปดาห์มันก็อยู่ในแดนบวก slope ขาขึ้นในรายวันก็ slope ขาขึ้นในแดนบวกเพราะนั้นเนี่ยรวม3 slope ขาขึ้นในแดนบวกแล้ว PTTEP นั้นก็จะขึ้นอย่างต่อเนื่องคำถามคือมันจะขึ้นไปไหนล่ะ นะ PTTEP นี้นั้นนะในเวฟ5เนี่ยอยู่ที่258 บาทแต่ไกลไปอย่าไปยุ่งกับมันก่อนนะสิ่งที่ใกล้ๆที่เรากำลังจะไปถึงนั่นก็คือแนวต้านที่ประมาณสัก193 บาทนั่นเองเพราะนั้น PTTEP เนี่ยกำลังมุ่งเข้าสู่193 บาทนะบอกไว้ก่อนนะขึ้นประมาณสัก 16% ใน PTTEP ตัวนี้ นะแล้วขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะตอนนี้ราคากำลังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในหุ้น PTTEP นะไปดูตัวสุดท้าย นะหุ้น True นะหุ้น True นะครับผมนะคุณอัครรัตน์สวัสดีครับ SIRI เหรอ เดี๋ยวดูให้ตอนท้ายนะครับผม นะไปดูหุ้น True ไปดูหุ้น True นะหุ้น True นะเคยบอกว่ามันจะ ขึ้นถูกไหม6 บาทนะปัญหาก็คือ ดูปัญหา ผมบอกว่ามันจะขึ้น 6.45 6.45 นี่คือ เขาเรียกว่าแนวต้านถูกไหมแนวต้านคือมันจะขึ้นตรงนี้แหละจริงๆถ้ามันขึ้นนะมันก็จะขึ้นตรงนี้แหละแต่ปัญหาก็คือมาดูแนวโน้ม MACD กันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะตอนนี้ MACD เนี่ย เข้าสู่แดนบวกไปได้แป๊บหนึ่งนะ slope มันก็จะหมดแล้วนะกำลังจะทำท่าจะตัดลงด้วยนะครับผมนะเพราะนั้นมีแนวโน้มที่จะทำฐานแค่ตรงนี้แหละ นะในรายสัปดาห์กำลังจะเข้าสู่แดนลบแล้วราคาร่วงแน่ๆเลยนะในรายวัน sideway ในแดนลบเรียบร้อยนะครับผมเพราะนั้น True ตัวนี้ราคาร่วงครับ ราคามันจะลงมาที่ไหนครับจุดเข้าซื้อเดิมครับ 3.44 เพราะนั้น True ราคาจะลงนะครับผมนะกลายเป็นหุ้นขาลงนะกลับมาที่ 3.44 ที่เดิมนะครับผมนะราคาลดลงไปประมาณ 20% จากราคานี้ จากราคาปัจจุบัน นะเพราะนั้นหุ้น True ก็จะลดลงไป 20% นะครับ 20% นะเอาละมาดูเมื่อกี้คุณอาคาสขออะไรนะ SIRI นี่คือแสน SIRI ใช่ไหม นะหุ้น SIRI แสน SIRI นะครับผมนะผมว่าผมก็เคยดูนะ ขอหาแบบ SIRI ผมเคยบอกว่า 2.5 ใช่ไหม ดูท่าทางแล้วจะไกลไป 2.5 แนวต้าน เขียนก่อนปั้งตรงนี้ แนวต้านนะครับผมนะตอนนี้หุ้น SIRI MACD ครับกำลังจะตัดลงเพราะนั้น นี่คือจุดระวัง นะกำลังจะลงแล้วนะครับผมนะราคา รายสัปดาห์ตอนนี้เอ้ยแต่รายสัปดาห์เนี่ย นะลงไปแดนลบแล้วก็จริงนะแต่เหมือนกำลังจะกระดกขึ้นนิดหนึ่งนะครับผมนะ ในรายวันตอนนี้ นะ slope ขาขึ้นตัดขึ้นแล้วแต่ว่าน่ากลัวอยู่เพราะว่า มันเป็น sideway ในแดนลบนะครับผมนะมีสิทธิ์ที่จะขึ้นไม่เยอะ มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไม่เยอะ นะครับ นะอาจจะขึ้นบ้างนิดหน่อยมานิดหน่อยนะอาจจะขึ้นบ้างนิดหน่อยแต่ขึ้นไม่เยอะนะครับผม นะขึ้นไม่เยอะ ในรายสัปดาห์นี้ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นตัดขึ้นแน่ๆนะมีสิทธิ์ที่จะลงต่อนะแต่ดูจากท่าทางแนวโน้มราย เดือนที่จะตัดลงแล้วก็มีสิทธิ์ลงต่อสูงมากๆนะมีสิทธิ์ลงต่อสูงมากๆ ตัวนี้มันจะลงไปถึงไหนแล้วเนี่ย SIRI เป็นหุ้นแบบนี้ ตัวที่ต่ำที่สุดที่คาดการ น่าจะประมาณราคาประมาณตัวนี้ นะราคาประมาณตัวนี้นี่ตัวนี้ 0.45 คือราคาที่ต่ำที่สุดที่คาดการ ว่าแสนสิริจะลงไปตรงนั้น แต่แสนสิริน่าจะลง ว้ายตายแล้ว เดี๋ยวนะแสนสิริ ถ้าเทคตั้งแต่ตรงนี้ล่ะ ช่วยอะไรเลย ตรงนี้ก็ไม่ได้ช่วย นะ ดูท่าทางแล้ว ขึ้นสูงสุดคือ 2.34 ลงต่ำสุดคือ 0.45 ตอนนี้แนวโน้มของ SIRI มันลง MACD กำลังจะตัดลงและเข้าแดนลบเลย ถ้ามันตัดลงและเข้าแดนลบเลยเนี่ยหุ้นตัวนี้จะลง ปกติถ้าหุ้นขึ้นต่อเนี่ย หุ้นจะลงประมาณ 30% นะครับผมนะ ซึ่งลง 30% ตอนนี้มันลงถึงแล้ว 30% นะจาก 1.43 เนี่ยลงมา 1.1 คือถึงแล้ว 30% นะ ตัวต่อไปที่มันจะลงต่อก็คือ 0.9 นะครับผม 0.9 เส้นนี้ 0.9 นะเพราะนั้นจุดที่ลงต่อเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็น 0.9 0.9 นะครับราคา 0.9 ที่จะลงต่อ ถ้าหุ้น SIRI พ้นจาก 0.9 เนี่ย คาดการณ์น่าจะเป็น 0.6 ซึ่งต่ำสุดแล้ว 0.6 คือแนวรับแล้วนะ 0.6 คือแนวรับของแสนสิริและ หุ้น SIRI และ นะแต่คาดการณ์ว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยจะลง แตะ 0.9 นะครับผม 0.9 นะเพราะว่า ไม่มีวี่แวว มีว่าจะขึ้นนิดหนึ่ง ว่าจะขึ้นหนึ่งแต่ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ ขึ้นมาหน่อยหนึ่งขึ้นมาประมาณสัก 1.15 แต่ขึ้นไม่เยอะคาดการณ์ว่าจะลงไป 0.9 นะครับ นะแสนสิริน่าจะลงไป 0.9 น่าจะลงครับผมตอนนี้เทรนด์กลับด้านกันหมดเลยนะราคาหุ้น น่าจะลงไป 0.9 ในแสนสิริครับ หุ้น SIRI ตอนนี้นะจากราคาปัจจุบันคือ 1.11 1.11 นะครับผม นะลงไป 0.9 นี่คือทำฐานคาดการณ์ว่า ทำฐานถ้ามันจะขึ้นต่อจริงๆอ่ะตรง 0.9 นี่คือตรงฐานที่ต่ำแล้วนะ ต่ำแล้วก็คือฐาน มันฐานจริงๆเลย นะก็คือต่ำแล้วนะครับผมใน SIRI นะอีกตัวหนึ่ง SENAJ หรือเปล่า นะ SENAJ SENAJ แนวโน้ม รายเดือนคือ slope ขาขึ้นในแดนบวก นะราคาหุ้นขึ้นแฮะ หุ้นขึ้นแฮะ ในรายสัปดาห์โอ้โหรายสัปดาห์เหมือนจะทำฐาน เหมือนจะลงมาทำฐานนิดนึงเดี๋ยวดูก่อนรายวันกำลัง ขึ้นราคาไปต่อครับ ราคาไปต่อ นะในหุ้น SENAJ นะหุ้นที่ผมก็ไม่น่าจะเคยวิเคราะห์ SENAJ นะครับผมไม่น่าจะเคยวิเคราะห์ไว้ซึ่ง SENAJ เนี่ยนะราคาปัจจุบันคือ 1.18 นะครับ 1.18 ราคาปัจจุบัน 1.18 ซึ่งตรงนี้เป็นเวฟ1นะเป็นหุ้นขาขึ้นเวฟ1นะครับ นะซึ่งหุ้นขาขึ้นเวฟ1เนี่ย ก็จะขึ้นประมาณ ถ้าใครเฝ้าหุ้นตัวนี้จริงๆเนี่ยผมคาดการณ์ว่าน่าจะได้ซื้อกันอยู่แถวแถว new high ถูกไหมครับ นะ new high นะน่าจะอยู่แถวๆนี้ นะถ้าใครแบบว่าซื้อช้าหน่อยถ้าใครซื้อเร็วหน่อยก็จะซื้ออยู่แถวแถว 0.27 ถ้าใครช้าหน่อยนะก็จะได้ไปที่ราคา 0.4 นะตอนนี้ก็คือขึ้นแล้วนะครับผมนะคาดการณ์ว่า ราคาน่าจะมีลงนิดหน่อยนะแล้วก็จะขึ้นไปต่อนะครับผมนะที่ราคา ประมาณสัก 1.9 1.9 1.9 ถ้า MACD ยังคงทะยานขึ้นแบบนี้ต่อเนื่อง นะครับผมนะแล้วก็ ในรายสัปดาห์ตรงนี้ตัดขึ้นปั้ง ใช่ครับ นะราคาจะไป 1.93 นะครับผม 1.93 นะตรงนี้ถือว่าเป็นหุ้นเวฟ1นะครับผม นะเวฟ1 sell one ได้ นะ 1.93 นะขึ้นไปประมาณสัก 63% ในหุ้น SENAJ ตัวนี้นะครับในหุ้น SENAJ ตัวนี้ นะเอาละนะในวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะในวิเคราะห์ หุ้นเทคนิคแบบสดๆกับผม เม่าคุงหุ้นเทคนิคนักปีนดอยนะครับฟังถึงตรงนี้ก็กดไลค์ให้ผมคนละ1ไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมนะติดตามช่อง Mao4K Diary เอาไว้นะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่นะครับผมนะ เมื่อผมมีเวลานะจะพยายามมีเวลาว่างบ่อยๆนะครับผม นะงั้นผมไปก่อนนะครับผมราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ